เอาละครับ เรากลับมาใน Sword Simulator นะฮะ จำลองการปลดล็อกดาบที่ดีที่สุดนะครับ เรามาจนถึงโซนสุดท้ายของอัปเดตที่แล้วนะฮะ เอ้าไม่ใช่สิ ครั้งที่แล้วคือยังมีอีกหนึ่งโซน แต่เหมือนมีอัปเดตมาใหม่นะครับ เพิ่มมาอีกโซนหนึ่งตรงนี้ มี2โซนด้วยกัน อ๋อ นี่เขาเปลี่ยนใหม่ฮะ ครั้งที่แล้วมัน 30 SX ปรับเหลือ 15 นะครับ ตรงนู้น 30 SP นะฮะ อีกหน่วยหนึ่ง อีกโซนหนึ่งนะครับ สุดท้าย คือหลังจากที่เล่นไปเนี่ย ผมก็ฟาร์มนอกรอบอยู่นะ คือผมอยากรู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า ดาบนะฮะ ที่มันเป็นตัวหายากๆนะครับ สรุปก็คือ <laughs> ยังไม่ได้เลยนะฮะ มัน drop ยากมาก มันจะมีดาบที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น mythic นะครับ ที่เป็นแบบนี้ที่เป็น rainbow เนี่ย mythic เนี่ย drop จากการสู้บอสนะครับ อันนี้คือศัตรูที่เราสู้แล้วมันจะ drop ซึ่งเจ้าบอสเนี่ย drop ทุกอย่างเลย รวมถึง mythic นะครับ แต่ว่าฟาร์มมายังไม่ได้สักอันเลยนะครับ นี่สู้กับบอสนะฮะ แต่ละโซนก็จะมีบอกนะครับ ว่าแต่ละตัวที่เราไปสู้เนี่ย มันจะมีโอกาส drop อะไรกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็โอเคนะ เนี่ย อันนี้คือของโซนต่อไปนะฮะ เราก็ดูได้ว่าศัตรูแต่ละตัวเนี่ย drop อะไรบ้างนะครับ อันนี้บอส มีเป็น mythic นะครับ เป็น rainbow 0.019% แล้วก็ 0.01% ผมซื้อ game pass มาบางส่วนนะฮะ เพิ่มโชคมาอันนึง แล้วก็ super luck อีกอันหนึ่ง 2 อันแล้ว แต่ก็ยังไม่ drop เลยนะ 2 อันนี้ drop ยากมาก พอดีเลย ผมฟาร์มมาเล็กน้อยนะครับ เปิดอันนี้ได้ โซนต่อไป โอ้โห warp มาจากไหนกัน ตู้นี้ ตู้ Robux ก็มีใช่ไหม มีเหมือนกัน ตู้ Robux ดาบ Robux นะฮะ แล้วก็อันนี้ตู้ปกติ 10 SX อันนี้ 1 SX <laughs> ทำไมหมุนอย่างนี้ 60% คูณ 3.2 ล้านในตัวธรรมดา แต่เราสามารถเอาไปรวมได้ มี game pass อะไร โอ้ มีอันนี้ด้วย แต่พลังไม่สูงอ่ะ 4 ล้านกว่า เอาไว้ใช้กับตรงโซนแรกๆได้นะฮะ อันนี้ game pass ที่เรายังไม่ได้ซื้อก็มี Magic Egg อาจจะ drop item ออกมาเป็นโอเมก้าเลยคือไม่ต้องไปรวม อันนี้เพิ่มโชคแบบ Extremely นะฮะ เพิ่ม 500% เอาอันนี้มาก่อน ถือดาบ 2 มือ 400 Robux เพิ่มโชคแบบ Extremely นะฮะ 1,700 Robux เพิ่มโชคมาอีก 500% ใส่สัตว์เลี้ยงได้อีก 8 ตัวนะครับ มา มีโอกาสที่จะ drop ของออกมาเป็นโอเมก้าเลย เอามาเลยก็ได้มา ฮะ มีไหนอีก คูณ 2 ในการ drop มีโอกาสที่จะ drop ของออกมาเป็น 2 เท่านะฮะ ใส่ได้ทั้งหมด 15 ตัวนะครับตอนนี้ โอเค ฟาร์มก่อน ตรงนี้ นี่ได้มาแล้ว Ancient City Base 0.6% คืออันไหน 3 billion อันเดียว3 billion แรงไปไหม โอ้โห 2% คืออันไหนเมื่อกี้ อันนี้ 1.6 billion โอ้โห drop จากตัวไหนนะเมื่อกี้ คือตัวนี้ใช่ไหม ที่เราสู้อยู่คือตัวนี้ drop มาแล้วฮะ 0.6% แต่ว่าเราต้องการอันนี้ นี่ Mythical อันนี้ 1.6 billion อ๋อ ออกมาเป็นอันนี้ไง รวมแล้ว ได้ผลนะฮะ game pass อ่าฮะ 6 billion มา <laughs> อันนี้คือเป็น Legendary ที่ EVO แล้วนะฮะ ผมไปอัปเกรดให้ดาบก่อน ที่ปราสาท อัปเกรดพลังให้ดาบก่อน คือระบบมันแปลกอย่างหนึ่งนะ อันนี้คือเราสามารถเลือกได้ว่าต้องการอะไร แล้วก็พอกด re skill เนี่ย มันจะเป็นการใช้จำนวนเงินที่เรามีทั้งหมดเนี่ย re ไปจนกว่าจะถึงตัวที่เราเลือกเอาไว้นะฮะ โดยที่มันจะไม่แสดงผลมาทีละอันนะครับ คือมันสุ่มไปทีเดียวเลย ลองดูนะฮะ จาก 4 ล้าน เหลือ 3.9 ล้านได้อะไรมา ได้ strength 4นะครับ strength 4คูณ 50% จาก 6 billion กลายเป็น 9 billion นี่ เห็นไหม คือไม่ต้องรอสุ่มเลย กดปุ๊บมาปั๊บ อ่ะ 3.9 หรือ 2.5 นะฮะ ใช้ไปเยอะเหมือนกัน ได้ strength 3นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสัตว์เลี้ยง อันนี้คอย 6 นะฮะ re อันนี้ก็ได้ ขอเป็น คอยตั้งแต่ 4 ขึ้นไป เดี๋ยวอะไร คอย 5 บวก 70% นี่ re ไป re ไป re skill ทุกตัว จะได้ช่วยเพิ่มได้ อ่ะ โอเค ผมได้ดาบอันนี้มาอีก 6 อันนะครับ เราไปรวมเองได้ ไปรวมที่ สวรรณา โอเค รวม 2 อันแล้วก็รวมเป็นโอเมก้าอันหนึ่ง โอเค อ่าฮะ สัตว์เลี้ยงล่ะ สัตว์เลี้ยงรวมไป รวมไปเลยสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวไปเปิดใหม่ ไม่งั้นฟาร์มช้ามากฮะ โอเค แล้วก็ ไปตรงนู้น แล้วก็ดาบด้วย 3 อัน อันนี้ จาก 6 billion นะฮะ กลายเป็น จาก 6 billion กลายเป็น 12 billion นะครับ เท่าตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็ไป re skill ที่ปราสาท re skill อ๋อ นี่ ออร่ากลายเป็นสีรุ้งเหมือนกันครับ โอเมก้า re skill ของดาบ อันนี้เหมือนเดิม strength 3ขึ้นไป ตอนนี้ไม่มี skill โอ้โห หมดเลยอะ ได้อะไรมา ได้จัมป์ยังไม่ถึงอันที่ต้องการเลยฮะ <laughs> ใช้เปลืองมาก โอ้ได้โอเมก้ามาอันหนึ่งแบบไม่ต้องรวมนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องเปิดแล้ว ปิดไปเลย เราไปสู้กับบอสแทน12 billion สองข้างเลยนะฮะตอนนี้ดาบคู่นี่แรงมาก ตอนนี้ก็เหลือแค่ดาบที่เป็น mythic ที่ยังไม่ drop นะครับ drop จากบอสเท่านั้น 0.019% ผมว่ามันออกยากมาก เพราะว่าสัตว์เลี้ยงขนาดสัตว์เลี้ยงเนี่ย 0.1% ยังไม่ออกเลย คนเปิดได้ 2,400 อันนี้ 119 <laughs> เปิดได้แค่ 119 อัน โอ้โห แล้วโซนนี้ล่ะ มีคนมาถึงหรือยัง 400 กว่ากับ 23 ครับ โอ้โห เปิดยากมากแบบนี้ ฟาร์มเงินก็ยาก อัพสัตว์เลี้ยงให้เป็นตัวที่แบบสูงๆนะฮะ จะได้ฟาร์มเงินได้ง่าย สัตว์เลี้ยงตัวนี้ มา เนี่ยสัตว์เลี้ยงมาแต่2ตัวเนี้ย ตัวที่เป็น epic legendary ไม่มาเลย โอเค ตอนนี้ได้โอเมก้ากี่ตัว ได้โอเมก้ามา1 2 3 4 5 5 ตัวนะฮะ เราไป re-skill ให้โอเมก้าก่อน สัตว์เลี้ยงใช้ไม่เยอะ ใช้ gem ไม่เยอะ แต่ว่าดาบใช้ gem เยอะมาก เป็นเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเป็น epic ด้วยนะครับ ดาบมัน legendary และใช้ต้อง 50,000 90,000 ตัวที่เป็นตัวนี้โอเมก้า 54,000อ๋อ ขึ้นอยู่กับระดับเหรอ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความหายาก โอเค 54,000 อันนี้ re-skill บวก 70% coin 5 ฮะ 31 ล้านนะครับ พอๆกับตัวนี้เลย แต่ gem จะหมดแล้ว อีกสักตัวหนึ่งอ่ะ ได้ไหม ไม่ได้ เปลือง gem มากเลย จริงๆมันไม่ค่อยแฟร์นะ ยิ่งตัวหายากยิ่งใช้ gem เยอะ ถูกไหม เพราะว่ามันไม่มีตัวคูณ gem อ่ะ มันควรจะเท่ากันนะฮะ ตามหลักควรจะเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะตัวหายากตัวที่แบบอัปเกรดมาแล้ว re-skill ควรจะใช้เท่ากัน นี่กว่าจะเคลียร์ได้โซนหนึ่งนะฮะ นี่เติม Robux ไปเยอะแล้วด้วยนะ boost ด้วย ยังยากเลยครับ โซนแรกๆอะโอเค แป๊บเดียว พอโซนหลังๆ เหมือนเขา balance ไม่ดีนะครับ หน่วยต่างๆ มันเลยยากขึ้นหรือว่าเขาแบบ จะได้ชะลอว่าไม่ต้องอัปเดตเยอะหรือเปล่า อัปเดตทีละโซนอะไรอย่างงี้ จะได้เล่นนานๆ ยังไม่มาครับ ดาบ mythical น่าจะยาก น่าจะยากมากๆ คือต้องเปิดทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย มันมี auto อยู่แล้วไง เปิดทิ้งเอาไว้จนกว่าจะได้ ฮะ1 ล้าน gem นะฮะ ไป up skill หน่อย เอาไปสัตว์เลี้ยงก่อน เหมือนเดิม ดาบยังไม่ต้องใช้เยอะมาก มันช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ พอ up skill แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นระดับ6เนี่ยจะดีมากเลย โอเค ตัวไหนต่อ ตัวนี้แล้ว ตัวนี้ ฮะ โอเค โอ้โห เหลือ 200,000 ได้ไหมเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่ คอย3ใช่ไหม ตัวนี้ได้ไหม สักตัวหนึ่ง ไม่ได้ครับ <laughs> ใจร้ายใจดำจริงๆเลยแบบนี้ อ่ะ เกือบแล้วอีกนิดเดียว 30 SP นะฮะ เราจะหลุดจากโซนนี้ไปอีกโซนหนึ่ง 30 แล้ว ไปแล้ว อีกสักหน่อยแล้วกัน เผื่อ drop mythical ก่อนไป น่าจะเป็นอันที่เขาถืออยู่ใช่ไหม โอ้ย 1% ลองซอส มา โซนสุดท้าย เย้ โอ้โห <laughs> ทำไมศัตรูแบบ ดูแต่งตัวง่ายดี โมเดลดูง่ายๆมาก เอ้ย มันเข้าธีมกันไหมเนี่ย เหมือนเป็นโซนญี่ปุ่นนะฮะ แต่อันนี้เหมือนโรมันเลย ศัตรูมีกี่แบบ มี3แบบ โอ้ อันนี้แบบโปร่งใส เป็นวิญญาณ ตัวสูงสุดคือตัวไหน ตัวนี้ อันนี้คือบอส อันนี้คือ Ghost Knight โอเค เฮ้ย เดี๋ยว ลืม ดาบ Legendary เราต้องการ โอ้มีซูชิด้วยอ่ะ โอ้ มีของกินด้วย หิว คาตานะนะครับ อันที่ EVO แล้ว 16 billion นะฮะ ถ้าเป็นโอเมก้าก็คือ 32 billion นะครับ มันเท่าตัวหนึ่ง คำนวณง่ายดี ฮะ ยังเหลืออีก3นาที ฟาร์มได้อยู่ Legendary Size คือ อ๋อ อันนี้ฮะ 6.4% มันมี 0.6% ด้วยครับ ที่ผมได้มาคืออันนี้ 2% แล้วก็มีที่เป็น 0.48 อ๋อ อันเดียวกันกับอันนี้ 0.6% คืออันหายากกว่า แล้วก็มีอันนี้ 2 อันที่เป็น Mythical 0.019 หายากแล้วก็หายาก หายากขึ้นไปอีก ยากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ขาดอีก1อันครับ รวมเป็นโอเมก้าได้ เอาได้แล้วนี่ โอเค ไปรวมก่อน ในสวรรณา รวมอันธรรมดาก่อนอันหนึ่ง ดาบ นี่ 3 อัน แล้วก็ไปที่ Volcano 16 billion รวมไป เรียบร้อย กลายเป็น 32 ครับ 2 ดาบคู่สุดเทพ ระดับโอเมก้า อ่ะ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะฮะ สำหรับโซนใหม่ในเกมนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ